อร่อยไหมคะ
ลาย
อยากกินเสร็จแล้วทำอะไรต่อดีอะ
เฟสแพน
ไปไหนนะคะ
เฟสแพน
ไม่รู้ว่ามันมีที่เพ้นท์หน้าหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยไปหากัน ไปเล่นในโน้นก่อนไหม ดีไหมคะ โอเค กระเป๋า Mercy มีอะไรคะ โชว์ได้ไหมคะ โชว์ได้ไหมคะ ได้อะไรมา
ที่เรือไม่ได้
อะไรนะคะ
เรือ เอา
เดี๋ยวแม่ค่อยอ่านให้ฟังคืนนี้นะ ได้เท่าไหร่
ได้ 3 อัน
ไป paint หน้ากัน Mercy จะเอารูปอะไรคะ ไปต่อแถวต่อแถว อันไหนคะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรคะฮะ ดังๆดิ เดี๋ยวพี่ไม่ได้ยินแล้วพี่ทำให้ไม่ได้นะ Ladybug Mercy เป็นอะไรคะวันนี้ แต่งเป็นอะไรคะ แต่งหน้าเป็นอะไรคะ
บัก
อะไรนะ
เลดี้บัก
น้องชอบไหมอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวเขาจะแจก backpack แล้วนะ Mercy ตื่นเต้นไหม Mercy อยากได้สีอะไรคะ สีอะไร สีอะไรนะ สีชมพูเหรอไหนดูดิว่าจะได้สีชมพูไหม
สีทุกอัน
สีทุกอันคือสีอะไรคะ หลายสีเลย
มีสีชมพูสีชมพูสี ขาวสีชมพู
แล้วน้องชอบไหมอะคะ
สีเหลือง
น้องชอบไหมคะอันนี้
สีชมพูสีม่วง เขียว
เป็นเรนโบว์เลย ชอบไหมคะ
สี
โชว์หน่อย ข้างในมีอะไรบ้างอะคะ
ข้างในมีของโรงเรียน
ไหนเอาออกมาให้ทุกคนดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้าง
ของอนุบาล
มีแฟ้ม
ไม่มีอะไร
ก็เราต้องไปซื้อไอซองใสๆมาใส่ไง ใช่ไหมคะ
โอ้ แต่ก็มีสีแดง
สีไม้ มีดินสอ ขอดูสีหน่อยค่ะ มีสีมากี่กล่องคะ
มีมา1 2 3
มี marker
marker อะไรนี่
สีไม้ สีไม้สองกล่องเหรอคะ แล้วมีอะไรอีก
มีไม้2 อัน marker 1 อัน
เอาออกมาให้หมดสิ
แค่ทอ ให้ headphone เอ๊ะ วาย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 เยอะจัง
สีเทียน เยอะจังเหรอคะ อันนี้คืออะไรยังลบ ไม้บรรทัด มีอะไรไหมคะ หมดแล้วยังคะไม้บรรทัด
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกเหรอ กาว สองแท่ง แล้วมีอะไรคะหมดแล้วยังคะ
หมดแล้ว
พร้อมไปโรงเรียนวันอังคารนี้ไหมคะ
พร้อม
ไหนฟังเสียงเด็กพร้อมหน่อยพร้อมไปโรงเรียนวันอังคารนี้ไหมคะ
พร้อม
สวัสดีค่ะสวยๆสิคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน ไม่มีอะไร ต้องเอาของใส่ตรงนี้เอง
ใส่เอา snack ใส่ตรงนั้นไง
ใช่ ทุกอัน
ว่าง โอ้โอ